สวัสดีค่ะ วันนี้เฟรมจะพามาชม Suzuki XL7 กันนะคะ
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠
เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารกันนะคะ
귀찮아. 매일 뭐해 어디야
ภายในห้องโดยสารนะคะ
Baby
แผงประตูนะคะ จะเป็นลายคาร์บอนนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ หน้าจอนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ช่องวางแก้วมีแอร์ด้วยนะคะ คันเกียร์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ
Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo. I'm going solo. I'm going solo.
ด้านท้ายของ XL7 นะคะ
Used to be your girl, now I'm used to being a girl. You sitting on your feelings
สามารถพับเบาะท้ายได้นะคะ
I ain't got no time for the
เพื่อให้พื้นที่กว้างขวางขึ้นนะคะ
looking at me, myself and I.
จะมีช่องเก็บสัมภาระด้วยนะคะ
Got you looking for a clone now.
ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อประหยัดเนื้อที่นะคะ ในส่วนของล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ
어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만
ราคานะคะจะอยู่ที่ 779,000 บาทค่ะ
나는 solo.
ก็ต้องขอจบคลิป XL7 นะคะ เพียงเท่านี้นะ